สวัสดีครับ สวัสดีนักเรียนชั้นป สาม ทุกคนนะครับ วันนี้คุณครูจะมาพานักเรียนทำแบบฝึกหัดเกี่ยวกับแผนภูมิรูปภาพนะครับ แบบฝึกหัดของเราวันนี้นะครับ แบบฝึกหัดที่ หกจุดสาม นะครับ มี คำชี้แจงนะครับ นะครับ บอกว่า พิจารณาข้อมูลต่อไปนี้ และเขียนคำตอบในช่องว่าง แล้วก็มีโจทย์มาให้หนึ่ง จากการสอบถามนักเรียน สามสิบ คนในชั้นเรียนเกี่ยวกับ ชนิดของปลาที่นักเรียน ต้องการเลี้ยงคนละหนึ่งชนิด เพื่อที่จะนำมาเลี้ยงไว้ ที่มุมวิทยาศาสตร์ หลังห้องเรียน โดยแบ่งนักเรียนออกเป็นหกกลุ่มกลุ่มละห้าคน ได้ผลดังนี้ นะครับ มี สามสิบ คนนะฮะแบ่งออกเป็นกลุ่มกลุ่มละห้าคนก็ได้หกกลุ่มอ่ากลุ่มที่หนึ่งต้องการเลี้ยงปลาทองสามคน กลุ่มที่สองต้องการเลี้ยงปลานีออนสองคน อ๋อกลุ่มกลุ่มที่หนึ่งนั่นแหละเมื่อกี้อ่ากลุ่มที่สองต้องการเลี้ยงปลาทองหนึ่งคน เลี้ยงปลาสายลุงสองคนเลี้ยงปลาการ์ตูนหนึ่งคนกลุ่มที่สาม ต้องการเลี้ยง ปลากัดสองคน ปลาทองสามคน กลุ่มที่สี่ต้องการเลี้ยงปลาทอง หนึ่งคน ต้องการเลี้ยงปลานีออน สามคน ต้องการเลี้ยงปลาม้าลายหนึ่งคนกลุ่มที่ห้า ต้องการเลี้ยงปลาทองสามคน เลี้ยงปลากัดสองคนกลุ่มที่หก ต้องการเลี้ยง ปลาทองสามคนปลาม้าลาย สองคน นี่คือ ความต้องการเลี้ยงของนักเรียนสามสิบคนนะครับ ก็เรามาเขียนชนิดปลามีปลาอยู่กี่ชนิด อ่าเขียนชนิดของปลาจำนวนนักเรียนที่ต้องการเลี้ยงปลาที่ได้จากการ สอบถาม อ่าปลามีกี่ชนิดเดี๋ยวคุณครูจะลองมานับดูปลามีกี่ชนิด วิธีการนับปลานะครับคุณครูก็จะ เขียน เขียนเป็นตัวเลขดีกว่านะ อ่าตรงนี้ก็มีปลาทองตรงนี้ก็มีปลาทองแล้วเขียนเป็นตัวเลขหนึ่งนี่นี่ปลาทองเป็นชนิดที่ที่หนึ่งนะครับอืม ต่อไปเอาปลานีออนเป็นชนิดที่สอง แล้วจะเอาปลาอะไรเป็นชนิดที่สามดีนะ เอา เอาเป็นปลา ปลาม้าลายอ่ะครูเลือกปลาม้าลายเป็นชนิดเอ้ยใช่ไหมเออใช่ปลาม้าลายเป็นชนิดที่สาม
มีด้วยเหรอ
แล้วปลาสายรุ้งเป็นชนิดที่สี่ แล้วก็เอาปลาการ์ตูนเป็นชนิดที่ห้า และก็ ปลากัดเป็นชนิดที่หก สแกนดูให้ทั่วว่ามีปลา ชนิดใดอีกบ้างก็รวมๆกันแล้วมีปลาอยู่หกชนิดเราก็มาเขียนชื่อปลาลงไป อ่า นักเรียนเขียนตามคุณครูปลา ทอง อ่าสอง เอาปลานีออน ปลานีออนนะ สามเอาปลาอะไรดีเมื่อกี้ครูใส่เลขไว้ให้แล้วอ่าเขียนเลขไว้ก่อน สามเอาเป็นปลา ม้าลาย ปลาม้าลาย สี่เอาเป็นปลาสายรุ้ง ปลาสายรุ้ง ปลาสายรุ้ง ชนิดที่ห้า เอาเป็นปลาการ์ตูน ชนิดที่ห้านะ ชนิดสุดท้ายเอาเป็นปลากัด อ่านักเรียนเขียนตามคุณครูเลยนะ คุณครูใจดีนะครับพาเขียนเลย <laughs> ปลากัด ทีนี้เราก็มานับจำนวนนักเรียนนับยากไหมไม่ยากหรอกก็ไปดูดิปลาทองกลุ่มที่หนึ่งสามคน ตรงไหนมีปลาทองอีก กลุ่มที่สองสองคนเป็นสามคนแล้ว เอ้ยเป็นสี่คนแล้ว นี่ อืมนับเอานี่สี่คนแล้ว ตอนไหนตรงไหนมีปลาทองอีก ห้าหกหกคนแล้ว หกบวกอีกสามเป็นเก้าคนแล้ว มี เก้าบวกอีกสามเป็นสิบสองคนแล้ว สิบสองบวกอีกสามเป็น สิบห้าคนแล้ว ปลาทองมี สิบห้าคน ต่อไป ปลานีออนนะตรงนี้มีสองคน ตรงนี้มีสามคนเป็นห้าคน ปลานีออนมีอีกไหม ไม่มีมีแค่ห้าคนก็เขียนลงไป เขียนลงไป จากนั้น ปลาม้าลายมีหนึ่งคน ปลาม้าลายมีอีกไหม ปลาม้าลายมีหนึ่งคนแล้ว ปลาม้าลายนี่มีอีกสองคนก็จะเป็นหนึ่งบวกบวกกับสามเป็นเอ้ยบวกกับสองเป็นสามคนนะครูเขียนให้ดูแล้ว ต่อไป ปลาม้าลายเสร็จแล้วชนิดที่สี่ปลา สายรุ้งสายรุ้งสายรุ้ง สายรุ้งมีสองคนนะ จากนั้นมาหาปลาสายรุ้งอีกก็ สแกนหาแล้วไม่มีแล้ว ก็เป็นปลาสายรุ้ง สองคน จากนั้นมาหาปลาชนิดที่ห้า ปลาการ์ตูนหนึ่งคนแล้ว ปลาการ์ตูนมีอีกไหมสแกนหาปลาการ์ตูนสิ ไม่มี มีแค่หนึ่งคนเองเหรอปลาการ์ตูนอ่ามีแค่หนึ่งคนจากนั้นชนิดที่หกปลากัด ปลากัดมีสองคนแล้ว อีกสองเป็นสี่คนแล้ว หมด เลยทีนี้เป็นสี่คน เรียบร้อยตรงข้อหนึ่งใหญ่ตรงนี้เสร็จไปแล้วทีนี้ข้อสองใหญ่ เขาว่ายังไงให้นักเรียนทำแบบสอบถามใหม่เพื่อสำรวจความคิดเห็นของเพื่อนร่วมชั้น โดยสอบถามว่าเพื่อนเคยเลี้ยงปลาน้ำเค็มไว้ดู เล่นหรือไม่ถ้าต้องการจะเลี้ยงจะเลี้ยงปลาชนิดใด กำหนดให้มี ปลาน้ำเค็มเพียงสามชนิดเท่านั้นนะครับเราก็มาดูเราก็จะมาหาชนิดปลาน้ำเค็ม เอามาให้เพื่อนดู จะเขียนยังไงล่ะทีนี้ นะมันจะเขียนยังไงดี เออก็งงๆเหมือนกันแล้วครูจะรู้จักปลาน้ำเค็มไหมเนี่ย นะ เราก็ต้องมาอ่านดู นะครับ ให้นักเรียนทำแบบสอบถามใหม่เพื่อสำรวจความคิดเห็นของเพื่อนร่วมชั้น โดยสอบถามว่าเพื่อนเคยเลี้ยงปลา น้ำเค็มไว้ดูเล่นหรือไม่ถ้าต้องการ จะเลี้ยงจะเลี้ยงปลา ชนิดใด กำหนด ให้มีปลาน้ำเค็มเพียงสามชนิดเท่านั้น อ่าอันดับแรกคุณครูจะมาพานักเรียน เขียนนะครับว่าแบบสอบถามนี้มันมีชื่อว่าอะไร มันมีชื่อว่าอะไรนะครับ อ่าเดี๋ยวนักเรียนจะได้เริ่มเขียนพร้อมคุณครู นะครับเอาเลยนะแบบ สอบ นะจะมืดหน่อยนะตรงนี้นะถาม เกี่ยว กับ การ เลี้ยง ปลา น้ำ เค็ม ของ ของใครของพวกเรานี่แหละห้องเราเองเลยนะห้องเราเองเลย นะของนักเรียน เราจะสอบถามเพื่อนในห้องเราเอง นักเรียน ชั้น ป สามนะครับ เรา เขียนชื่อของแบบสอบถามเสร็จแล้วเราก็จะมาเขียน สิ่งที่เราจะไปถามเพื่อนเราหนึ่ง นะเราจะถามเพื่อนเราว่าอย่างไร ถามว่า เพื่อน เคย เลี้ยง ปลา น้ำ เค็ม ไว้ ดู เล่น หรือ ไม่ สอง อ่าเราจะถามว่ายังไงดี ก็จะ ถามว่า ถ้า เพื่อน ต้องการ จะ เลี้ยง ปลา น้ำ เค็ม จะ เลี้ยง ปลา ชนิด ใด นะครับเขาบอกว่าให้มีปลาน้ำเค็มเพียงสามชนิดเพราะฉะนั้นเราจะต้องเป็นคนไปหาปลาน้ำเค็มที่สวยๆมาให้เพื่อนเราเลือกนะ เพราะว่าถ้าเพื่อนเราเลือกมันก็จะเกินสามชนิดเลือกโดยตามใจใช่ไหมมันก็จะ หลายชนิดจนเกินไปมันก็จะไม่ถูกกับโจทย์ที่เขาให้มานะครับ อ่า กำหนดให้มีปลาน้ำเค็มเพียงสามชนิดเท่านั้น ทำยังไงล่ะทีนี้ อืมทำยังไงนะ กำลังคิดอยู่นะเนี่ยนะ อ่า จะเอายังไงดีนักเรียนเรา คุณครู ลองหาดูก่อนอ่ะ คุณครูพอไปหาความรู้มาแล้วว่าปลาน้ำเค็มที่สวยๆก็มี ปลา เอาระหว่างปลา กาตูนนะครับปลานีโม่นั่นแหละมันชื่อนีโม่ที่เราเคยดูหนังภาพยนตร์การ์ตูนปลานีโม่ แล้วก็ ปลา ผีเสื้อ ปลาผีเสื้อเป็นเหมือน แบนๆเหมือนผีเสื้อ แล้วก็อีกปลาชนิดหนึ่ง เอาปลาเป็นเอาเป็น ปลาอะไรดีล่ะครูครูกำลังหาอยู่นะ เอาเป็น ปลา อ่าและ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  ปลา สิงโตแล้วกันปลาสิงโต มันจะเป็นยังไงนักเรียนจะดูภาพมันออกไหม อืมนักเรียนจะรู้จัก มันหรือเปล่าไอปลาสามชนิดนี้เพราะฉะนั้นเดี๋ยวคุณครูจะไปหาภาพมาให้ดูนะครับ อันนี้ก็คือปลาการ์ตูนนะครับส่วนอันนี้ปลาผีเสื้อ นะครับ แล้วก็ปลาสิงโต นักเรียนจะชอบปลาอะไรก็ให้เลือก นะจากนั้นเราก็จะมาเขียนชนิดปลาสามชนิด ลงไปหนึ่ง สอง สามนักเรียนก็เขียนเลยหนึ่งปลาการ์ตูน เขียนปลาการ์ตูนลงไป แล้วก็สอง ปลา ผีเสื้อ ปลาผีเสื้อนะครับ อืม อ่าเขียนให้ได้นะคุณครูอาจจะเขียนมั่วๆหน่อยมัน ไม่พอเขียนเนาะ อ่าปลาสุดท้ายสิงโต ปลาสิงโต นะครับ จากนั้นเราก็ไปถามเพื่อนๆอ่าชอบปลาการ์ตูนกี่คนปลาผีเสื้อกี่คนปลาสิงโตกี่คน สมมุติว่า เราถามมาแล้ว คุณครูเขียนบนกระดานไว้ไว้แล้วคุณครูก็จะเช็คเลยอ้าวยกมือสิใครชอบปลาการ์ตูน สมมุติ สมมุตินะครับว่า ในห้องเรายกมือชอบปลาการ์ตูน สามคนก็เขียนเลขสาม แล้วห้องเรามีสิบคนนะชอบปลาผีเสื้อสี่คนก็เขียนเลขสี่สุดท้ายก็จะเหลือชอบปลาสิงโตอยู่สามคนก็ครบสิบคนอ่ะเราทำแค่นี้เราก็ถือว่าเรียบร้อยนะครับ